ครับสวัสดีครับนะครับคลิปนี้นะครับเรายังอยู่ที่วัดศิมาลัยทรงธรรมตำบลหมูศรีอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับมาอีกบริเวณหนึ่งนะครับ ติดหน้าถนนใหญ่เลยนะครับ วิ่งผ่านมานะครับ ก็จะมีรูปปั้นหลวงพ่อคูณนะครับเทพเจ้าที่ราบสูงนะครับองค์ใหญ่นะครับ ปั้นตะงานนะครับให้เราทุกคนได้มาสักการะบูชานะครับ มือขวาหลวงปู่นะครับถือที่พรมน้ำมนต์นะครับ อ่านะครับขอให้ทุกๆท่านนะครับ ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพรกับองค์หลวงปู่นะครับ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์ ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวใน เคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ร้ายทั้งหลายทั้งปวง จงวินาศหายไปด้วยพระพุทธานุภาเวนะ พระธรรมานุภาเวนะพระสังฆานุภาเวนะ นะครับด้วยอำนาจแห่งพุทธคุณของหลวงพ่อคูณนะครับ จงช่วยขจัดปัดเป่านะครับ เพศภัยทั้งหลายนะครับที่มีอยู่ตัว ต่อตัวทุกๆท่านนะครับจงวินาศหายไปนะครับ สาธุสาธุนะครับ อันนี้เป็นอีก มุมหนึ่งในบริเวณของวัดศิมาลัยทรงธรรมนะครับถ้าเพื่อนๆทุกคนได้แวะมานะครับก็ มาสักการะบูชาองค์หลวงปู่ได้นะครับ นะครับ สวยงดงามสวยงามมากครับ มีองค์หลวงปู่สวงด้วยนะครับ สาธุสาธุสาธุ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิมี สาธุสาธุสาธุ ครับขอพรต่อองค์หลวงปู่สวงให้ลูกหลานทั้งหลายที่รับชมในคลิปวิดีโอนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีโชคดีมีชัยมีโชคลาภการงานเจริญรุ่งเรืองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยกันนะครับ ภายในวัดร่มรื่นมากเลยนะครับ ครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีรูปปั้น พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ พระเจ้าตากผู้กู้ชาติบ้านเมือง ให้คนไทยมาอย่างยาวนานนะครับ ด้วยบารมี ขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ จงช่วยดลบันดาลประทานพรขจัดเพศภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ของญาติธรรมทั้งหลายของผู้ชมคลิปวิดีโอนี้ทั้งหลายนะครับให้วินาศหายไปมีแต่ความโชคดีมีชัย นะครับด้วยอำนาจบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ สาธุสาธุ ครับมาด้านในศาลานะครับ หลังจากที่เราสักการะหลวงพ่อคูณกราบไหว้พระเจ้าตากแล้วนะครับ ด้านในศาลานี้นะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นขององค์หลวงพ่อรวย นะครับ ภาษาทิโกนะครับ ที่ปั้นแล้วก็มีรูปภาพให้พวกเราทุกคนได้กราบสักการะบูชาภายในวิหารนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งจิตอธิษฐานกล่าวคำบูชาหลวงพ่อรวยด้วยกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภา สัมปัตโตนรุตตโมมหาราพังสัพพสิทธิพระวันตุเตพระวันตุเม นะครับอ่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ตั้งจิตเป็นกัลยาณจิตอธิษฐานต่อองค์หลวงปู่นะครับ ให้โชคดีมีชัยให้มีโชคลาภสักการะชีวิตไปมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับ สาธุสาธุนะครับ ร่มรื่นร่มรื่นนะครับภายในบรรยากาศร่มเย็นร่มรื่นมากเลยนะครับ เหมาะแก่การนั่งทำสมาธิเป็นอย่างมากนะครับ นะครับถัดมาจากศาลาทางนี้นะครับ ก็เป็นศาลา พญาครุฑนะครับอำนาจพญาครุฑนะครับ พญาครุฑเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่มีอำนาจวาสนานะครับ แม้แต่ประเทศไทยของเราเองนะครับ ก็ ตาประจำประเทศนะครับ ก็เป็นมีรูปของพญาครุฑนะครับ ถือว่าเป็นสัตว์ที่ทรงอำนาจวาสนาบารมีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อองค์พญาครุฑนะครับ ช่วยขจัดปัดเป่าพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ นี้ภายในบริเวณวัดนะครับ อ่านะครับภายในบริเวณวัดนะครับ ครับก็จะมีตู้วัตถุมงคลนะครับ ให้ร่วมทำบุญนะครับโอ้มีพระหลวงพ่อคูณเยอะเลยนะครับ พระปิตานวะมหามงคล เซงลีห่อ รุ่นคูณแปดสิบหกปี นะครับ หลวงพ่อคูณฝังตะกรุดทองด้วยนะครับ แถทันนะครับแถทันนะครับ เซยิดด้วยวัดบ้านไร่ ปีสี่สอง นี่นะครับ อีกหนึ่งเครื่องรางของหลวงพ่อคูณนะครับ ตะกรุดเสาห้า ศาลาทางนี้เป็นศาลามหาเทพนะครับ เยี่ยมชมกันไปใจเย็นๆนะครับ นางพระแม่ธรณีบีบมวยผม รูปปั้นหลวงพ่อคูณนะครับ กูให้มึงรวย อีกหนึ่งนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อคูณกับรูปหลวงพ่อรวยนะครับ ได้ยืนจับมืออธิษฐานจิตร่วมกันถ่ายรูปร่วมกันไว้นะครับ ท่านแวะมาก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมนะครับ ก็ขอปิดคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอความสุขสวัสดิ์มงคล จงบังเกิดขึ้นแก่กัลยาณชนทุกๆท่านนะครับ ที่มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็เยี่ยมชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ ขอให้ภาพนี้เป็น ภาพที่ตราตรึงอยู่ในหัวใจของคนไทยนะครับ ระลึกเป็นพระสังฆานุสตินะครับ คุณของพระอริยสงฆ์นะครับโดยบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ จงสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุสาธุสาธุครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ